แต่จ๋า
บอกว่าจะแต่งงาน
เมียรักผัวจริงแล้วเมียอย่าทิ้งผัวนะ
เออน่ะเออน่ะ
เสียงมันหวานเหรอฉันเอง
เงินเดือนผัวออกแล้วผัวต้องบอกเมียนะ
เออนะเออนะ แต่จ๋า
จ๋า
วันนี้เราจะเข้าหอกันแล้ว พี่ขอสองดอกนะ
กี่ดอกก็ได้ค่ะ
รู้ไหมว่าแป๊ดเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกและเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในใจของราชัน
ปากหวานจริงเลย
ไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกาที่จะงามเท่าแป๊ดอีกแล้วจ้ะ แป๊ดพรุ่งนี้งานแต่งงานของเราแป๊ดอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
แป๊ดอยากกินขี้ค่ะ สุกี้ยากี้ค่ะ
สุกี้
ยากี้
อ๋อสงสัยหูจะไม่ดี
เดี๋ยวจะพาไปกินที่ MK นะจ๊ะแป๊ด
พี่มีเงินสัก100ไหมคะ
ตอนนี้เหรอ
ตัดผมให้หนูหน่อยค่ะขายเลยฮะ
พี่ก็รำคาญผมหนูจะแย่แล้ว
ปวดคอมาแล้ว
แป๊ดจ๋า
แต่งงานแล้วต้องพาหนูไปดินเนอร์ที่ ห้างบิ๊กซีนะ
แป๊ดจ๋า
ไฟต่ำจะไปแค่บิ๊กซี
ตอน
ไปบิ๊กซี
นี้ก็ไม่มีใครแล้ว ขอออเดิร์ฟก่อนเข้าเรือนก่อนเข้าพิธีได้ไหมจ๊ะดับไฟเถอะแป๊ด
นะ ไม่
แป๊ดจ๋า นี่ อย่าทำเมียฉันนะ
โอ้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  โอ้ หมดแล้ว
นี่ กล้าดียังไง
โอ้โห
มาทำเจ้าสาวฉันถึงขนาดเนี้ย
อ๋อ รักมันมากใช่ไหมรักอีเจ้าสาวคนนี้มากใช่ไหม
ใช่สิถ้าไม่รักจะแต่งงานด้วยเหรอ
รักมันมากใช่ไหม
นี่
ฮะ
ทำมันขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไม
ถ้าแน่จริงตีอีกสิ
อ๋อได้
นึกว่าแน่เหรอ
ทำไม
แค่นี้นึกว่าฉันจะเจ็บเหรอ
ทำไม
แน่จริงเอาส้นตีนละเลงหน้าฉันเลยสิ
อยากเลย
โอ้โอ้โอ้ อย่าเลยสงสารมันเถอะ
ราชันเธอเหยียบย่ำหัวใจฉันมากเพราะฉะนั้นแล้วอีแป๊ะ
เฮ้ย นมกูหายไปไหนอ่ะ
ปิ้นไปอยู่ข้างหลังแล้ว โซ่
อะไรนะ
ปิ้นไปอยู่ข้างหลัง
เนี่ย เผลอแป๊บเดียว กลายเป็นในคอมือกู เติมเองต่อ พ่อเติมเองลูก
คนละเรื่องมาโต
เพราะฉะนั้นแล้ว รักมันมากใช่ไหมอีแป๊ะจะมีชีวิตอยู่นะ
ระวังตัวด้วย แกะเลย ไอ้เชี่ยแกะ ไอ้เชี่ยแกะเลย ไอ้เชี่ยแกะ ฮะ เฮ้ยไอ้เชี่ย มึงดึงหัวมันทำไมน่ะ
สายผูกพระแน่นเลย กลัวอะไรไงเล่า ตาเอ้ย โอ้ย
อัญเชิญ
หัวมองใหญ่มาก